Hello guys สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมอ้ายต้นนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม RoBlox ใน map ที่ชื่อว่า map ขนาดจำลองนะครับก็อันนี้คืออะไรอ่ะคลิกเหรอคืออะไรอ่ะขนาด อ๋อคือถ้าผมคลิกตัวผมจะใหญ่ขึ้นโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะแล้วไงต่อคือเราคลิกเฉยๆเหรอ อันนี้คือไม่สามารถโจมตีอ๋อมันโจมตีได้นะครับ อ๋ออันนี้คือเรา โหเราต้องตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับค่อยๆคลิกไปคลิกไปคลิกไป คลิกไป คลิกไปตอนนี้ผมใหญ่แล้วผมว่าผมใหญ่พอสมควรละ ว่าผมใหญ่พอสมควรละขอให้ผมเดินไป ตอนนี้ขายขนาดของคุณนะครับ เราขายอุ้ยขายขนาดได้21ไหนอะ เดี๋ยว แล้วเราขายเราได้อะไรอะ ขายเราได้อะไร โอ้โห โอ้โห เอามีเครียดอัตโนมัติด้วย โอ้อันนี้จะต้องไอ้นี่ใช่ไหมโอเค ไม่ อันนี้ร้านค้าซื้อน้ำหนัก เจ้าของ อันนี้ใช้ 2.2 Robux นะครับโอ้ใช้ 2,000 เลยเหรอ อันนี้กิ่งไม้ฟรีอันนี้ใช้เหรียญนะครับตอนนี้ผมมี21แล้วก็นอกนั้นล็อกโอเค ผมซื้อมาก่อนเลยอันนี้ใช้20นะครับจะเป็นเมาส์อันนี้ผมซื้อกิ่งไม้นะ น่าจะเป็นกิ่งไม้โอเคมันบวกทีละ2ครับจากปกติมันบวกทีละ1เนาะ โอเคเฮ้ยเสียงอะไรโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เสียงอะไรโอ้โหดูมันยก ดูมันยก โอเคตอนนี้เราโตแล้วครับเราต้องขายต่อ โอ้โหดูตัวโคตรใหญ่อะแล้วก็พอเราขายปั๊บเรามาซื้อ ปลดล็อกอันนี้ราคา40เหรียญอันนี้มันทีละ3โอเค โอ้ยแป๊บเดียวผมตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยมับ มับ มับโหยจัดหวัดหวัดใจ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 ไวจัด ฮึบโอเค รู้สึกว่ามันจะเพิ่มได้ปะ ใช่ไหมแต่มันต้องใช้แต่โรบูทเหรอ คิดว่านะโอ้ปลดล็อกทั้งโลก ปลดล็อกทั้งโลก800กว่าโอเค อันนี้ผมซื้ออันนี้เลยแล้วกันนะครับ ด้วยความรวดเร็วเนาะ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องใหญ่กว่านี้ครับ ต้องใหญ่กว่านี้ ขายการเจริญเติบโตนะครับนะ ไปที่ร้านค้า โอเคอ๋อนี่ไงมี DNA นะครับ DNA ก็จะทำให้เราไอ้นี่มากขึ้นนะครับทำให้เราแบบสามารถเพิ่มพลังได้มากขึ้นใช่ปะ โอเคตอนนี้เราเพิ่มได้300นะครับคลิกต่อไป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 หวานเจี๊ยบอย่างนี้บอกเลยยาวๆยาวๆรู้สึกว่าราคาตัวเนี้ยถ้าราคาน้ำหนักตัวนี้ต่อไปมัน75 75เราต้องกด อีกแป๊บหนึ่ง โอเค โอเค อีก15เราซื้อเลย75มับ75เพิ่มได้ทีละ8โอ้โห อุ้ยเนี่ยไอ้นี่คืออะไรอ่ะอันนี้มันตีกันเหรออันนี้มันตีกันเหรอโอ้โห ตัวโคตรใหญ่ โอ้โห 8.8K เดี๋ยวก่อน 8.8K เรายิงอยู่80อยู่เลยอ่ะคนดูเรายิงอยู่80อยู่เลยอ่ะ นะเรายิงอยู่80อยู่เลยอ่ะ ถือว่าไวมากอันนี้อะไร อ๋อ มันมีคนซ่อนด้วยโอ้ยมันมีการซ่อนด้วยครับ โอ้ดูว่าแบบสุดยอดเลย อ๋ออะไรจุดขาย โอเค รู้สึกน่าจะมีอีกอันนี้160อีก2ครั้ง โอเคได้ละ ไม่ไหวเรากดรอครับ ซื้อเลย12มับมับ มับมันช่วยอะไรวะคุณดูมันยกน้ำหนักเหรอเหมือนเรายกน้ำหนักอย่างนี้เหรอ ฮะเหมือนเรายกน้ำหนักอย่างนี้เหรอ <laughs> ใช่ป่ะผมว่านะน่าจะใช่ เหมือนเรายกน้ำหนักอะพอเรายกน้ำหนักเสร็จปั๊บมันกล้ามมันโตขึ้นอะไรเงี้ย แล้วเราก็ตัวเล็กลงโอ้โหเฮ้ยแต่ว่าเป็นเกมที่สนุกนะเข้าใจง่ายดี นะครับ เอเรื่องสองปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเคสวยสวย สวย สวยโอเคผมว่าน่าจะพอละ นี่ครับเราไปที่ร้านค้าต่อ เราซื้อลูกบอลได้ละ โอ้แต่ของเยอะมากครับของเยอะมากดูดิ รูปแบบของที่ลงมานี่คืออะไรอ่ะ โอ้900กว่า คือยกทีเดียวเต็มอ่ะตอนเนี้ยไอ้นี่บอกทีละ18กดแป๊บเดียวปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเป็นการกระดกมือที่แบบปึ๊บ ปึ๊บนี่ นี่แข็งแรงเว้ยแข็งแรงเว้ย แข็งแรงเว้ยแข็งแรงเว้ย ฮึบฮึบฮึบโอเคสวย ผมว่ารู้สึกว่าเราจะต้องซื้อ DNA แล้วผมว่านะDNA มันไม่พออ่ะ เวทีคืออะไรอ่ะ หัวที่ 3K เหรอเวทีที่2คือ เพิ่มกล้ามคูณ2ว่างั้น เราน่าจะยังไม่จำเป็น โอ้ย75โอเคซื้อเลยครับ DNA นี้ซื้อเลยครับ 2K เราต้องกดไป 2K นะทุกคน <laughs> เราต้องกดไป 2K อ่ะ 2K คือ 2,000 อ่ะ โอ้มันเริ่มแบบ เพิ่มขึ้นเยอะเรื่อยๆนะ แล้วก็ตัวเราน่าจะต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผมไม่รู้ว่าตัวใหญ่มันจะใหญ่ ถึงไหนอ่ะคิดว่า ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขึ้นถึงไหน โอเค โอเค36 36แล้ว โอ้ว่าของที่แบบ น้ำหนักที่เราสามารถซื้อได้ อันนี้มัน600กว่าโอเค600กว่าเก็บแค่600กว่าเราต้องเพิ่มนะคุณดูนะครับการทำอย่างนี้มันจะทำให้เราแบบอัปเกรดร่างกายของเราให้ใหญ่ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้นโอเคกลับมาเล็กแล้ว <laughs> กลับมาเล็กแล้ว มับซื้อเลยครับเพิ่มทีละ26อันต่อไปเท่าไหร่ อันต่อไปเป็นคุกกี้นะครับ 1,300นะครับ 1.3K อือหือ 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 เฮ้ยพวกที่มันยกอันนั้นคือ กำลังซ่อนรูปอยู่นะครับพวกนี้คือกำลังซ่อนรูปอยู่ ถ้าซ่อนรูปก็จะเป็นตัวเล็กนะครับแต่ เราก็จะ ไอ้นี่มากขึ้น โดยประมาณนี้ อันนี้คืออะไร 1% การอัปเกรดตัวคูณ2ไหนลองใช้สิ โอ้โห ตอนนี้ผมบอกเลย ความแรงเราคูณ2แล้ว มับ มับอุ้ยจากทีละ26เป็น52เหมือนช้าครับเหมือนบูท เหมือนบูทกล้าม เหมือนบูทกล้าม เป็น52ถ้าจาก52อ่ะ อ๋อเติมอีกที19เลยเหรอ โอเค ไหนลองดูสิ โอ้โห เพิ่มเป็น5จาก52เพิ่มเป็น130ทีละ130บอกเลย รัวรัวปั๊บขาย โอ้ทีละ130เยอะมากครับ ปั๊บเรามาซื้อคุกกี้ครับซื้อคุกกี้ต่อโอเค โอ้ที185จาก130เยอะจัด เยอะจัด เยอะจัดโอเคสวยเต็มผมรู้สึกว่าเราจะต้องไปที่ร้านค้าซื้อ DNA เพิ่ม DNA VIP เหรอ ต้องซื้อนี้ครับให้มันเป็น 5K อันนี้800อุ้ยไม่พอว่ะ ต้องไอ้นี่ไปก่อนแล้วก็ เราจะต้องเพิ่มตัวนี้ เอาเพิ่มอุ้ยไม่ใช่ เอาไปที่ร้านค้านะครับ มาที่ร้านค้าแล้วไปที่ DNA อันนี้800อันนี้ 2.1K อุ้ยนิดเดียวครับ 2.1K ไวไวอยู่ นี่ 2.1 ใช่ไหมได้ 2.2 ละ ไวจัดไวจัด ปั๊บ ตอนนี้ 25K นะครับหรือ 25,000 นั่นแหละ ถ้าพูด เป็นการยกครับเฮ้ยเพื่อน โอ้เพื่อนแม่ง 3.6 โอ้โห โอ้โห 3.8 แล้วครับอ้าวเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ โอ้เป็นการแบบยกเวทอ๋อเพื่อนขายครับนะ ดูดิ แป๊บยกได้ แป๊บยกได้โคตรไวอ่ะ ไวจัดเราขายเลยครับ ระหว่างเดินไปเราไม่เป็นการเสียเวลาเราซื้อ ก้อนหิน 2.2 เรามีเยอะครับ อันนี้พิซซ่าที่ใช้ 4.2 โอเค โอ้ดีละ250ยาวๆแป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึงแน่นอน ไวไวไวฮึบ ฮึบ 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 ฮึบ3แล้ว 3.1 3.3 3.6 3.8 ฮึบ ฮึบมา ใกล้ได้ 4.5 โอเคสวย สวยใส่ไปอีกได้7ครับครั้งต่อไปผมว่าเป็นหมื่นแน่นอนเลยราคา ติดิงต่อไปคีย์บอร์ด 6.7 โอเคไปครับบวกทีละ300เหลือเหลืออยู่แล้ว เหลือเหลืออยู่แล้ว บอกเลย เหลือเหลืออยู่แล้วเป็นการเพิ่มนะครับ เราจะเพิ่มแบบความเร็วความแรงของเราให้ได้ เยอะๆนั่นละ 4.9 5.2 มับ มับ มับ6 6แล้ว6แล้ว 6.9 โอเค เราค่อยๆเล่นไปนะทุกคนเราไม่เราแบบเล่นแบบก้าวกระโดดก็จริงแต่ว่าเราแบบค่อยๆไปเฮ้ยผมเหมือนจะถึงไอ้นั่นแล้ว ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่ 11K 11K โอเค ตอนนี้เรามี2แล้ว โอ้โห โอ้เขายกอะไรวะนั่นน่ะ ของที่ยกเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ของที่ยกเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ 5.9 เราให้ถึง11เราให้ถึง11ฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบ9แล้วโอเค11แล้ว ยกไว้โอเค มาครับเราได้ถึงถังแล้วครับ อย่า เพิ่มทีละ620เพิ่มทีละ620ไหวจัด 4K สวย สวยไปครับ ไปครับ ไปครับ 7.1 7.2 ไปครับโอ้โหแป๊บเดียว แป๊บเดียวจะ 10,000 จะ 10,000K แล้วอ่ะคนดู ไวจัดจัด อันต่อไปเท่าไหร่อ่ะ อันต่อไปเป็นดัมเบลแล้วนะครับ 1.8 1.8 ถือว่าไวมาก ถือว่าไวมาก โอเค 1.8 เหลือแค่ 3,000 ฮึบ 2.4 โอเคครบ 1.8 ในระหว่างนี้เราเดินไปด้วยยกไปด้วย โอ้โห อ้าว ไม่ซื้ออ่ะ โอเค ซื้อมาแล้วครับโอ้โหบวกทีละ800บวกทีละ800โอ้โห แป๊บเดียว 10K แน่นอน แป๊บเดียว 10K แน่นอนไวจัด ไวขนาดนี้ ซุป ซึบเฮ้ย เฮ้ยมันเสียงอะไรอ่ะ มันเสียงอะไร อุ้ยเจ๊คนนี้แม่ง300แล้วว่ะ โอ้โห อุ้ยถ้าเจแม่งไอ้นี่มานี่คือสูงมากๆนะครับ355เนี่ยสัปดาห์นะมันขึ้นว่าสัปดาห์นะมันไม่ได้ขึ้นว่าเคมันไม่ได้ขึ้นอะไรนะมันขึ้นสัปดาห์คืออะไรอะ อะไรคือสัปดาห์วะน่าจะใหญ่มากๆอะ ดูไปแล้วอันนี้ 2.7 นะครับ ขาดอีกนิดหน่อยโอเค โอเค โอเค เราต้องยกละ มาได้แล้วครับ คือถ้าเรายืนตรงเนี้ยเราขายได้เลย ใช่ไหม ต้องเข้าใหม่โอเค 1.5K อย่างเร็วบวกทีละ1อ่ะคุณดูครับกด25ทีอ่ะไม่ถึงหรอกกดทีละ20กว่าทีก็น่าจะถึงละ 26,000 อย่างว่องไว อันต่อไปเท่าไหร่39โอเค แป๊บเดียว32 34 36แล้ว38ทีเดียว39เรายกไว้โอเคโอ้เป็นการเพิ่ม มวลกล้ามเนื้อที่เร็วมากอุ๊ย RoBlox เหรอ อันต่อไปเท่าไหร่อ่ะ อันต่อไปเท่าไหร่ อันนี้สตูดิโอ <laughs> ยกสตูดิโอ RoBlox ล่าสุดยกสตูดิโอ RoBlox แล้ว ฮึบ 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 โอเค 21,000 21,000แล้ว มับ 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 ฮึบ ฮึบ 1.8 3.9 3.9แล้ว ไวมาก เว้ยมัน6ดิโอ้ผมดูผิดผมนึกว่า 3.9 ไวอยู่นะ ยกทีละ1 1.6K อ่ะ ยกทีละ 1.6K อ่ะไวมาก ซึบ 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 ซึม 6.9 6.9 ฮึบ ฮึบโอเค ไปครับสตูดิโอ RoBlox นี่ บวกทีละ 2.3 โอ้โห เยอะจัด เยอะจัดมา มา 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 มานี่คือการเล่นกล้ามนะครับ นี่คือการเล่นกล้ามยกยังไงโอ้โหดูตัวเขียว โอ้เยอะจัด โอ้โห มาแล้วก็ต่อไปจะเป็นรถเข็นนะครับ 11 111K นะครับหรือ100,000นั่นเอง 100,000 111,000 เหรียญ ซุปโอเค ไม่ได้ทีละ5ว่ะเราต้องได้เวลาซื้อ DNA ละ นี่ครับ DNA เกมนี้ซื้อได้นะ โอเค โอเค ไปครับ ไป2แป๊บเดียว ไป 2K ไม่นาน ไม่นาน 40 400K อ่ะคนดู เยอะจัดจัด ยกสตูดิโอ RoBlox ละล่าสุด โอ้โห ฮึบ ในระหว่างยกเราเดินดูได้ปะ น่าจะเดินดูได้ปะ อันนี้คืออะไร ความแข็งแกร่ง อันนี้คืออะไรอุ๊ย อ้าว ไอ้หนูหนู ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูมันมาตีผมเฉยเลย เอ้ย หนูมาตีผมเฉยเลยแต่ความไม่นี่ผมไม่หมดนะครับ หนูมันไม่ตีผมเฉยเลย มันมาอีกแล้ว มันตามใครไป อ้าว มันตามใครไป อะไรของมันวะ เอ้า โรงยิมที่เป็นพิษ ความแรง200ไม่มีความต้องการที่ต้องการ ผมเข้าไม่ได้หรือเปล่าวะ มันน่าจะเป็นเกาะนะครับเหมือนเป็นเกาะที่แบบเอาไว้ให้เรา ฝึกความแข็งแรงคิดว่านะ เขาบอกว่า โรงยิมที่เป็นพิษ คืออะไร ความแรงสเต็ม15นี่หรอ ถ้าเราบริเวณนี้เราจะเพิ่มขึ้นไหม ก็ไม่เพิ่มนี่ มัชรูมแลนด์ มันต่างกันยังไง อันนี้ผมเดินดูแล้วนะครับ ความต้องการ 2.5 อันนี้เป็น คอนดี้แคนดี้แลนด์ คือถ้าเราไปยืนตรงนั้น เหมือนเป็นพื้นที่ว่างๆให้เราแบบ มายก เฉยๆ คิดว่าน่าจะใช่ โอเคเข้าใจได้ แล้วก็รู้สึกว่าเราซื้ออันนี้ได้แล้วนะครับไม่ ล่าสุดยกโตแล้ว แล้วก็เก้าอี้โอ้ผมว่าโตแม่งหนักกว่าเก้าอี้อีกนะเก้าอี้แม่งเพิ่มที <laughs> ละ 1.2 เลยอะหนักกว่าเฉยนะครับ เพลินจัด ถือว่า เพิ่มไวมากครับเนี่ยไอ้หนูตัวเนี้ยมันวิ่งไล่คืออะไรอะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เก้าอี้เท่าไหร่เก้าอี้ราคาเท่าไหร่ เก้าอี้ราคา300,000แป๊บเดียวถึง แป๊บเดียวถึง เหลือแค่ 100K เราเดินสำรวจต่อครับ มา นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมันคือเตะ โอ้มันคือกระทืบเลย มันคือกระทืบเลยครับ นี่เรียบร้อย <laughs> กระทืบเลย มันคือกระทืบนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยู่ข้างนอกนี่เราสามารถกระทืบได้ โอ้โห ถ้าเราอยู่ข้างนอกนี่เรากระทืบได้นะครับ เป็นไอ้พ่อหนุ่มตัวโต จากเป็นไอ้ตัวเล็ก 4.2 เดี๋ยวถ้าผมเข้านี่อ่ะ บวก 20K เหรอ อันนี้21ผมก็ยังยก21ถ้าผมเข้านี่ อ๋อ เพราะว่าน่าจะเป็นเหมือนพื้นที่ที่แบบเอาไว้ ให้เรายกเฉยๆนั่นแหละ นะครับคิดว่านะ ต่อไปเราซื้อเก้าอี้ครับ โอ้เราต่อไปท่อนไม้ โอ้ยกทีละ 6K ท่อนไม้55ท่อนไม้55เหลืออีก200 ถือว่าแจ๋วเลยครับอย่างนี้ ถือว่าแจ๋วเลยตอนนี้คืออันนี้คือขนาดจริงนะครับ แล้วก็ อ๋อทุกคนเขาไปตามเกาะที่เขาแบบ คิดว่าเขาสามารถเข้าไปไอ้ได้อยู่แล้วอ่ะ มันจะได้ไม่โดน หรืออะไรอย่างนี้นะคิดว่านะครับ โอ้โห หรือเปล่า อ๋อมันจะคูณ2ครับเมื่อกี้ถ้าผมไม่ได้อยู่ในเขตเนี่ย มันจะคูณแค่60,000แต่ถ้าเราอยู่ในเขตมันจะคูณ2อ้าวแต่ผมไม่มีความไอ้นี่150,000แล้ว งั้นแสดงว่าถ้าผมมาในนี้จาก60,000เอ้ยจาก6,000ก็เป็น60,000ดิ นั่นไงล่ะครับ โอ้โห นี่คือความลับของการเวทนี่เอง ก็ไม่แปลก ได้ไหมมาแล้ว อันนี้ 1.1M นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากลองมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับเพลินดีสนุกด้วยนะครับก็เจอกันนะครับนะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจและสามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะเจอกันในคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย